กิจกรรมปลูกป่าบราเดอร์อาสาอนุรักษ์ครั้งที่ 12 กันแล้ว
ครั้งที่ 12 แล้วครับ
เราจะมาร่วมปลูกป่าชายเลนกันถอดภาชนะที่บรรจุต้นไม้ออกก่อนเอาไปที่หลักแล้วก็ขุดแล้วก็เอานี่จุ่มลงไปแล้วก็เชือกมัดใกล้ๆนี่ใกล้ๆใกล้ๆนี่แหละจะไปไหนไกล
เอาเร็ว ลึกอีกพี่บี
พอแล้วอย่าไปเชื่อมัน เอากบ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 อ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 บมัดรอบเดียวจะวัดอะไรมัดตะสั่งหรือไงเอ๋ยวิ่งกลับมาไปให้ลูกทีมจ้า สวัสดีครับ
สวัสดี ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ
Brother Battle เล่นกับพี่
ผมโบคิมครับ
ผมโบเป้ครับ
ครับพี่วันนี้เช้ามากเรามีกิจกรรมพิเศษนอกสถานที่กันนะครับ
สนุกสนานกันแน่วันนี้
เดี๋ยวไปดูกันนะ
เดี๋ยวไปดูกันแต่
แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ขอนอนอีกสักหน่อยเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
ไปเจอกันครับผม โอ้ย ถึงแล้ว
ครับและตอนนี้นะครับเราสองคนก็อยู่กันที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่2
ครับ จังหวัดสมุทรสาคร
เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมดีๆสนุกสนุกกับ
มาถึงแล้ว
Brother นะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันนะครับ
ครับผม ทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม
ใช่ ดังนั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับป้าย
ไปกันเลยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตลงทะเบียนด้านนี้ก่อนนะคะ
ครับ
ตามรายชื่อได้เลยค่ะ
นี่ของผมเสร็จแล้ว
ครับผมวันนี้บราเดอร์นะครับเรามีกิจกรรมดีๆก็คือกิจกรรมปลูกป่าบราเดอร์อาสาอนุรักษ์ครั้งที่ 12 กันแล้ว
ครั้งที่ 12 แล้วครับเราปลูกต่อเนื่องกันมาทุกปี
เราจะมาร่วมปลูกป่าชายเลนกันนะครับผม
แต่ว่าปีนี้พิเศษเพราะว่าปีนี้เราทำการปลูกป่าออนไลน์ให้คุณปลูกต้นไม้ที่บ้านเสร็จแล้วอัพรูปเข้ามาแล้วเรามาปลูกให้ที่นี่คุณปลูก1ต้นบราเดอร์ปลูกให้1 ต้นนะครับตอนนี้ผมได้ของกลับมาละ
ครับ ใช่ ก็คือ ไว้หนึ่งต้น เราได้ถุงมาแล้วนี่เป็นถุงผ้ารักโลกนะครับ
เป็นถุงผ้า เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เรามาดูกันนะครับ
หมวก face shield พี่
แอลกอฮอล์แบบพ่น
เดี๋ยวมีของที่จะต้องไปรับกันต่ออุปกรณ์ที่จะใช้ในการปลูกป่าในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ผม ครับผม
ป้ายนี่เลยครับพี่รองเท้านินจาครับถุงมือ
ถุงมือ
Brother Battle เรามาเนี่ยยังไงก็ต้องมีการแข่งขันแน่นอน
ใช่การแข่งขันนี้จะเป็นยังไงเกม
ไปดูกันครับ
Run Mangrove Forest Run กติกาแบ่งผู้เข้าแข่งขันออกเป็น 2 ทีม ทีมละ 4 คน ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 2 ทีมจะต้องแข่งกันวิ่งผลัดลุยโคลนไปปลูกป่ากำหนดเวลาทีมละ 5 นาที ทีมที่ปลูกต้นไม้ได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะครับ เฮ
เย้พ้ร้อมแล้วครับทั้งถุงมือรองเท้าและก็หมวก
เท้า หมวก
พี่เป้ครับสถานที่นี้จริงๆน่าสนใจมากก่อนที่เราจะไปแข่งขันกันเนี่ยผมอยากจะพาพี่ไปเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับว่าน่าสนใจแบบไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ ครับ ไปดูเลยครับผม
อันนี้เป็นกระดูกพี่เป้
เห็นไหม ไม่ใช่โครงกระดูกวาฬ
<laughs> มีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจครับพี่เป้
อันนี้ก็เป็นโลมาตอนที่เราพบซากโลมานะครับเขาเสียชีวิตได้อย่างไรผ่าออกมาดูมันก็มีพวกถุงพลาสติกเนี่ยเข้าไปติดอยู่ในกระเพาะอาหารที่นี่บอกเลยคำเดียวว่าฟรีนะครับในการเข้ามาเยี่ยมชมศึกษาธรรมชาติเรียนรู้กับมันแล้วเราจะได้สืบสานให้มันคงอยู่ต่อไป
ใช่ ตอนนี้เรากลับมากันแล้วนะครับ เราได้ลูกทีมเรียบร้อยแล้ว ทีมผมจะเป็นทีมสีน้ำเงินนะครับส่วนพี่เป้จะเป็นทีมสีแดง
ออฟบราเดอร์ครับผม
กะทิ TIT ค่ะ
ต่อจาก TIT ครับ
อันนี้เป็น partner นะครับมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับ
ยินดีต้อนรับ
แนะนำทีมสีแดงเลยครับ
อันนี้มาดูทีมของผมมั่งนะครับ
เอครับจากบราเดอร์ครับ
บอมบราเดอร์ครับ
B1 บราเดอร์ค่ะ
B1 บราเดอร์
ถ้าเกิดพร้อมแล้วพี่เป้ไปแข่งก่อนเลยครับ การหรือยัง
ขอบภาชนะที่บรรจุต้นไม้ออกก่อนเอาไปที่หลักแล้วก็ขุดแล้วก็เอานี่จุ่มลงไปแล้วก็เชือกมัด
ทีมสีแดงพร้อมแล้วงั้นเริ่มเลยครับไป
ไปใกล้ๆดิใกล้ๆใกล้ๆนี่แหละจะไปไหนใกล้
ลึกอีกพี่บี
พอแล้วอย่าไปเชื่อมัน
พี่เป้หลักการคือเขาให้เลือกหลักสูงสูง
นี่ก็สูงของเขาแล้วนี่ก็สูงของเขาแล้ว กลับมาเร็วดึงไปดึงไป
พี่เอหลักนู้นเลยครับไปหลักนู้นเลย
พี่เอไปหลักไกลสุดเลยแล้วผมสองคนใกล้ๆนั่นแหละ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  เอาเลยฮะเลยฮะ
สุดหล่อไปเลยไปเลย
เด้โอ้ยโอ้ย
ลึกอีกลึกอีก
ลึกอีกเร็ว
หัวหน้าทีมกู
เดี๋ยวของพี่เป้ไปต้นนู้นนะ ไปก้านนู้น
เดี๋ยว ยืนนานมันโดนมันโดนเดี๋ยว
ไอ้เนี่ยต้นนี้พ่อ
นี่ไงสุภาษิตไงเคยได้ยินไหมควายมักวิ่งผ่านหนองน้ำเนี่ย
กลับมาดูโอ้
เอาละครับเมื่อกี้จากที่ดูทีมพี่เป้เล่นไปธรรมดามากทีมเราชนะแน่นอนใช่ไหมน้องอ๊อฟ
ชัวร์ครับ
เฮ้ยมั่นใจ
มัดแล้วฮะมัดแล้วโอ้ กลับเลยมันพอแล้วพอแล้ววิ่งกลับเลยฮะวิ่งกลับเลยวิ่งวิ่งวิ่งเลยโอ้ยวิ่งวิ่งไม่ทันวิ่ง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 แล้วฮะวิ่งแล้วคนที่สองคนที่สองคนที่สองวิ่งแต่ออกตัวออกตัวมานะเย็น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 วิ่งมาปึ๊บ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 เลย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 โอเคปักปักปักมัดมัดฮะมัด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 โอ้ยตอนนี้มัดมาแล้วมัดแล้วมัดแล้วครับเดี๋ยววิ่งหรือวิ่งกลับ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  คนที่สามวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งเลยครับวิ่ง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 ไปเลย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 มาเริ่มขุดแล้วฮะเริ่มขุดแล้วเริ่มขุดแล้วฝังกบฮะเริ่มขุดแล้วฝังกบครับมัดเร็ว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 เอาวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับแล้วเอาวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับเลยฮะวิ่งมาวิ่งมาเอาดินนี่พอกลากหายต้นไม้ไม่โตแล้วตายขึ้นมาเอาโอ้โหไอ้นี่ขี้โกงฮะมาปลูกต้นใกล้ๆครับ
โกงอะไรอ่ะผมโกงตรงไหน
เอาอย่าฟังดิฮะอย่าฟังมัดเร็ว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 เอากบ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 อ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 บมัดรอบเดียวจะมัดอะไรมัดตะสั่งหรือไงเอ๋ยวิ่งกลับมาไปให้ลูกทีมจ้า กลับเร็ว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 กลับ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 
เฮ้
เดี๋ยวนะทำไมของคุณมันแค่ครึ่งทำไมของผมมันถึงเข่าอ่ะ
ไปทำมีท่าไหนได้มาแบบนี้
มันเดินไปแบบตรงที่เขาเดินเยอะๆอ่ะมันดูดเข้าไปเลยถึงครึ่งเข่าดีนะที่ตัวไม่ล้มแล้วครับผมจบไปแล้วกับการแข่งขันเกมในวันนี้
ไม่ได้เรียกว่าแข่งขันดีกว่าพี่เรียกว่าทำภารกิจนะครับปลูกป่าชายเลนถึงจะไม่ได้แข่งขันแต่ว่าก็มีคะแนนวันนี้แพ้เลี้ยงกาแฟนะ
ได้
ทีมคิม2 นาทีครึ่ง
เย้ ทีมผมครึ่งนาที
3 นาที
เอาล่ะพี่ถึงวันนี้เราจะไม่มีบทลงโทษกันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้พี่สัญญากับผมแล้วว่าพี่จะเลี้ยงกาแฟผมถ้าแพ้
ได้บอกเลยว่ากองบริการมีเพียบกองบริการมีเพียบ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทบราเดอร์ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ
ครับผม
ให้พวกเราได้มาร่วมสนุกกันนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเรานะครับที่มาร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกับเรารวมถึงอาสาสมัครที่อยู่ในบริเวณนี้ด้วย
ครับผม
นะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ